สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ในรายการ Casey Game Content นะครับผมนี้กันอยู่ในเกม เปส สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวโกคนหนึ่งนะครับผมที่หลายตอนนี้นะครับในยูโรเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากๆนะผมถือว่าน่าจะนะครับผม ก็พาสวิตเซอร์แลนด์ผ่านเข้ามาได้ถึงรอบชนะขนาดนี้รอบรอบขนาดรอบลึกๆขนาดนี้ก็เป็นใครไม่ได้นอกจากซอมเมอร์ครับผมซอมเมอร์นะครับผมเป็นนักเตะตอนนี้นะครับขยับจากบอลทองกลายเป็นบอลดำนะฮะ ค่าพลังอยู่ที่ แปดสิบเก้า อัพเต็ม max แล้วนะครับผม สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม อายุ สามสิบสอง นะครับผม มากันในการ position เกม aggressive นะครับ อ๋อ เป็นคนแนวหน่อยหนึ่งนะครับ ค่าพลังการเตะ แปดสิบห้า กระโดด เก้าสิบเอ็ด นะครับผม การยืน การจับบอลเนี่ย เก้าสิบห้า การเคลียร์นี่ เก้าสิบหก ปฏิกิริยา เก้าสิบเก้า ครับ ถือว่าดีมาก แล้วก็มีการยืนตำแหน่งที่ เก้าสิบ นะครับผม เราจะไปดูกันเลยนะครับว่าซอมเมอร์เนี่ยเป็นยังไงครับ เมื่อถ้าเราลองไปเล่นกับบอท กับคน แบบ พี วี พี ดูว่าแบบไหนไหวแบบไหนไม่ไหว แล้วมาดูกันครับว่าแบบไหนมันจะไหวหรือไม่ไหว มาดูนะครับ โอเคครับ เราเข้ามาสู่ในหน้าของเกมกันแล้วนะฮะ อันนี้ผมเลือกแบบแคมเปญมานะครับ จะได้สู้อย่างที่สูสีนะ โอ้โห ตัวละครผมช่างมันฮะ เมาส์ครับหลุดไปแล้วฮะ เอาไงฮะ เมาส์ครับ ส่งให้เพื่อนยิงเองฮะ ส่งให้แกเรตเบล แล้วยิงไป อือหือ ซอมเมอร์ฮะ โอ้โห ติดเซฟจากซอมเมอร์ครับผม แกเรตเบลครับ ลูกนี้ฮะ ดูครับตอนนี้เมสันเมาส์ครับ ไม่เห็นใครแล้วส่งให้แกเรตเบล แล้วซัดด้วยซ้ายฮะ อืม แล้วซอมเมอร์เราครับ ปัดออกทันนะ อือหือ เตะมุมฮะ อันนี้เป็นลูกเตะมุมของอีกฝั่งหนึ่งครับ บิกดิยงจะเปิดมุมมาฮะ แกเรตเบลเปิดมาแล้ว อืม ซอมเมอร์ครับ รับสบายฮะ เมาส์ฮะ เอาอะไรครับ เมาส์เอาไงฮะ คริสเตียโนโรนัลโดฮะ ปั่นไป ซอมเมอร์ครับ อือหือ ยังปัดออกได้ฮะ แล้วเบลเปิดมา โดมง ซอมเมอร์ครับ ยังเก็บครับ ปฏิกิริยาดีมากๆฮะ สำหรับตัวซอมเมอร์นะครับ อือหือ อย่างเรียกว่าเซฟนะฮะ โอ้โห ลูกเมื่อกี้นี้นะฮะ บางครั้งลูกเมื่อกี้นี้นักเตะโหดๆก็ยังเหวอฮะ แต่ซอมเมอร์ไม่ครับ ปฏิกิริยาเต็ม เก้าสิบเก้า นะ เรียกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก แล้วเปิดมาแล้วลูดิเกอร์ครับ หมู่สบายเลยฮะ เอาแล้วครับ ไม่ได้ ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ครับ เดี๋ยวยังคงเหลือความเป็นความจริงอยู่นะฮะ อย่าเล่นมันเนะแบบแปลกมาก แล้วเป็นดีอาร์ส เดอะบอยฮะ บัปเป้มาแล้ว อือหือ ไม่ทันซอมเมอร์ครับ ซอมเมอร์ยังตัดบอลได้ครับ ปฏิกิริยาเขาดีมากๆครับ จบครึ่งแรกครับ มาต่อกันครับผม ครึ่ง โอ้โห ในแมตช์นี้ซอมเมอร์ สุดๆแล้วครับ อืม อ้าวครับ เปลี่ยนแมสซี่ลงมาแล้วเดอะบอยฮะลองปั่นโยนเข้าไป มาคินยอสเบล อืม เข้าไปแล้วครับ แกเรตเบลครับผม โดยการโยนมานะฮะ ของ เดยองครับ เออ ของเดอะบอยฮะโยนไปแล้ว อืมไม่ทันนะฮะ สวยๆเลยครับ ลูกนี้ ผมโยนมุมนี้นะฮะ แล้วข้ามมาครับ แล้วกาเรตเบลมาไงไม่รู้ฮะ แล้วซอมเมอร์ไม่ทันนะครับ อืมกาเรตเบลฮะ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาคืนลูกหนึ่งกับ พี วี พี จะเป็นยังไงฮะเอาปาเป้มาแล้ว ยิงไปซอมเมอร์ครับ อือยังเซฟฮะ โอ้โห ไม่ยอมง่ายๆฮะซอมเมอร์ฮะ เฮกเตอร์เบอรินครับ และเป็นดิอาส เดริกฮะ แมสซี่ครับ แมสซี่เวอร์ชันไหนเนี่ย โอ้ น่าจะร้อยหนึ่งนะ ฟอนโซ่ฮะ แล้วนาวาสฮะ โอ้โห แหม ไม่ปล่อยไม่ยอมฮะ ซอมเมอร์ฮะ โอ้โห โกครับครับ นอยเยอร์ฮะ โอ้ แต่ก็ถ้ามาเปรียบเทียบกับนอยเยอร์ก็ไม่ดีไม่ได้นะครับสำหรับซอมเมอร์เนี่ยเพราะค่าพลังเขาก็ค่อนข้างต่างกันนะนะ ถ้าไม่ใช่พวก Player of the Week เอ้ย Player Euro นะแต่ ก็ยังเทียบนอยเยอร์ไม่ค่อยได้อยู่ดีนะพวกเตะพวกนี้นะ นะครับ เพราะว่านอยเยอร์เขามีประสบการณ์แล้วก็ค่อนข้างเก่งกว่า มาซี่ฮะ มาแล้วบัปเป้ยิงไป อืออาราบ้าครับยังกลับเก็บมา มาซี่ครับมงให้เดอะบรอย เดอะบรอยฮะตัวนี้น่าจะไม่ถูกกับซอมเมอร์ฮะ เบลฮะเอาไงฮะเกรดเบลฮะไม่ดีเลยฮะเกรดเบล เซบายอสฮะ เอาเดอะจองครับ อือหือ แล้วโยนไป เออซอมเมอร์ครับอือหือ โอ้โหลูกนี้ฮะ โอ้โห อันนี้อันนี้ผมเคลียร์แล้วนะ นี่ฮะอืมซอมเมอร์ครับอืมปัดทางเลยฮะ โรนัลโดครับอืมไม่เข้าครับ ลูกนี้ฮะเราได้ฮะ โหถึงแม้จะยิงครับแต่ซอมเมอร์ก็ยังปัดนะโอ้โหปฏิกิริยาดีมากครับซอมเมอร์ มาซี่ครับเอาละฮะ มาซี่ยิงไปซอมเมอร์ครับโอ้โห เมื่อกี้นี้แมสซี่กะที่จะโอ้โหปั่น โอ้โหปั่นเลยนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่อือ โอ้โหหัวร้อนอยู่เหมือนกันนะครับซอมเมอร์นะฮะเอาอะไรไงครับ เสมอกันจบตรงหนึ่งหนึ่งนะครับโอ้โหซอมเมอร์นะ หกจุดห้า เลยนะครับ ไปดูครับว่าเขาเก็บไปกี่เซฟนะฮะ นี่ครับผมดูก่อนนะฮะ clean sheet เวน speed corner kick pass ส่ง assist ฟรีคิก นะครับ touch ball แปดรอบนะครับ อืม อืม นี่ครับ เซฟไปสี่ลูกเลยนะฮะ ถ้าไปดูจากที่เขาค่าพลังของพวกเขานะครับ ไปค่าดู stat สี่ลูกนี่คือเข้ากรอบหกใช่ไหมฮะ ก็เข้าหนึ่ง สมมุติเซฟไปเยอะมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปกันเลยฮะ สรุปนะครับผมสำหรับโกตัว Sommer นะครับผมที่ผมทดลองเล่นมานะครับผม ผมจะมาพูดถึงข้อดีของเขาเลยนะครับผม ข้อดีของเขาอย่างแน่นอนครับ เขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจในการเล่นนะหนึ่งนะฮะสองก็คือเขาเป็นคนที่มีปฏิกิริยาดีมากๆนะครับผมนี่คือข้อดีของเขานะฮะดูข้อเสียครับผม ข้อเสียก็คือเขานะครับไม่สามารถไปเทียบเทียมตัวละครตัวอื่นได้ เช่นพวกกูตัวปีเตอร์เช็คนอยเยอร์เดเกอาอะไรพวกนี้ครับพวกแบบนักเตะพวกแบบโกแบบดังๆเนี่ยเทียบไม่ได้เลยนะครับ ด้วยค่าพลังด้วยแหละครับ คือซอมเมอร์เทียบไม่ได้นะครับ เพราะว่าก็ถือว่ายังเป็นบอลดำที่ค่าพลังยังไม่เยอะแล้วก็ยังถือว่ายังเฉยๆอยู่นะครับ แต่ถามว่าซอมเมอร์เหมาะกับอะไรครับหนึ่งฮะสมมติคุณกด matchday ไปเนี่ยแล้วคุณอยากเล่นทีม full team เอ่อสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็สามารถใช้ซอมเมอร์ได้ก็สามารถใช้ได้นะครับ ไม่น่าเกลียดนะฮะแต่ก็ไม่สามารถเอาไปเล่นกับผู้เล่นแบบพวกตำนานพวกลูมินิเก้ตอเลสโอเว่นอย่างเงี้ยเจอมาไม่เข้าหรอกครับ ไม่ไม่ยากครับ คือแบบเรียกว่า โอ้โห เซฟไม่ได้ครับ คือสองพวกนั้นเขาเรียกว่าเป็นเทพนะฮะ ผมมีตัวอย่างตอนที่เราเล่น Player versus Player มาให้ดูครับ ขึ้นเลยครับเนะแวนแบทเทิลนะ เอาเอาเอ้ยมาแล้วครับแวนแบทเทิลนะ เอาไงฮะ เข้าไป โอ้โห เข้ามาแล้วครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ อือหืออืม ซอมเมอร์เราโดนแล้วครับ ยังไงฮะ โอเคครับ เราทดสอบว่าโกเหนียวไหมฮะ โอเคฮะ ผมเลี้ยงให้เขาเลย อ่าดูดูดูดิเขาจะยิงได้ไหมอ้าวตอเลสบัตเทนยิงไป เออซอมเมอร์ยังจับ อืม ยังจับไปได้ฮะ อืม ไปล้ำหน้าครับ ตอเลสเออซัวเรสผมยังหลอกล่อเขาโอ๊ยไวมาเทิร์นไป ยิงไหม โอ้ เข้าเลยครับสามเหลี่ยมฮะ อือหือซอมเมอร์ฮะ ยังถือว่าได้อยู่หรือไม่ฮะ โอ้ไม่เข้าครับ นี่ไม่ใช่เป็นการตัวตัวนะฮะ อันนี้เป็นการทดสอบเฉยๆนะครับ ว่าซอมเมอร์เนี่ยสามารถใช้ได้จริงไหมนี่ครับ ถ้าเป็นลงพวก matchday กับ rank เนี่ยนะฮะ ตอเรสนะ ยังไงฮะ ปั่นไป โอ้โห ปั่นเข้าครับ ตอเรสนะ ตัวละครก็ โอ พี เกินนะ เพื่อนผม โอ พี เกินไปแล้วนะ นะครับ สามศูนย์เลยนะฮะ เดี๋ยวผมเขาลูกสักลูกหนึ่ง เออ ไปไปไป เข้าไหม เข้าครับ เฟอร์นันโด ตอเรสฮะ เออ ใช่ครับ คือมันจะประมาณนี้นะ คือเวลาเราเล่น ตัว player V แบบ player mode อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันจะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรครับ คือ ซอมเมอร์เนี่ย เล่นไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าอย่างที่พูดนะผม คืออีกฝั่งหนึ่งของผมเนี่ย ก็ เป็นพวก ตอเรส โอเว่น อะไรอย่างงี้ แวนบัสเทน อย่างเงี้ย คือซอมเมอร์เนี่ย ไม่เหมาะอย่างเล่นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นแบบของผมเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมให้ดูฮะ ผมเป็นผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วนะครับ เนี่ย ผมมีนัก นักเตะพวกโกที่ดีกว่านะครับ ก็ใช้โกที่ดีกว่าไปนะครับ ความแนะนำของผมนะเนี่ย พวกโกพวกนี้ พิกฟอร์ด พวกยอริส เอเดอร์ซอน อลิซอน นาวาส ดีเนเนสัน แล้วก็พวก ปีเตอร์เช็ค โอลิเวอร์คาร์เนี่ย ใช้ไปเถอะครับ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ถ้าเอาไว้เล่นแบบ กลัวว่าแบบเล่นเก็บคะแนน พวกแบบ อีเวนต์ไม่ใช่ออนไลน์เงี้ยก็ได้ครับ สามารถใช้ซอมเมอร์ได้ เพราะว่าจะได้ประหยัด จี พี ด้วยนะ สำหรับใครที่ช่วงที่ระบุว่า มันก็ไม่ได้ต่างเพราะเงินผมค่อนข้างมีเยอะนะครับ ก็สรุปเลยว่าซอมเมอร์นะครับ เหมาะกับใครนะครับ ผมพูดได้เลยว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ไม่มีโก สามารถใช้ซอมเมอร์ในการที่จะมายืนตำแหน่งโกแทนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบโกของผมนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ